นโยบายการต่างประเทศถึงแม้จะไม่ใช่จุดขายของพรรคการเมืองต่างๆในช่วงของการหาเสียงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าจะเป็นโจทย์ท้าทายสำหรับรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนและก็เกี่ยวเนื่องกับการแข่งขันระหว่างสหรัฐและจีนด้วย คุณเทพชัยยองได้คุยกับตัวแทนของนักการเมืองอย่างน้อยสามพรรคนะคะเพื่อขอให้ฉายภาพแนวทางนโยบายการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันระหว่างจีนและสหรัฐค่ะ
ท่ามกลางการเผชิญหน้ากันโดยตรงระหว่างสองมหาอำนาจจีนกับสหรัฐนะครับ ถึงแม้ทั้งสองประเทศจะพยายามบอกเราตลอดเวลาว่าเราไม่บังคับให้พวกคุณเลือกข้างหรอกนะแต่ว่าการกระทำพฤติกรรมสารที่ส่งออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเขาอยากให้เราเลือกข้างนะ ถ้าคุณกรณ์จะจะจัดการกับความท้าทายแบบนี้ยังไง
สำคัญก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือทั้งสองประเทศเป็นเพื่อนที่ดีกับเรา นะฮะแล้วก็มีความสำคัญกับเรา ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ในแง่มุมของทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาความเป็นเพื่อนกับทั้งสองฝ่ายไว้อยู่แล้วนะฮะอันนั้นเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ทั้งในแง่ของความสัมพันธ์ที่เคยมี กับทั้งสองฝ่าย และในแง่ของผลประโยชน์วันนี้ทางเศรษฐกิจของของประชาชนคนไทยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเอาเอาเอาตรงนี้ก่อนไม่เลือกข้างแน่นอนนะครับไม่มีเหตุผลจำเป็นที่เราจะต้องเลือกข้างเลยนะ จากตรงนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นถ้าเรามีความชัดเจนในในในจุดนี้นะครับเราก็ต้องหาความความดุลและและรักษาสถานะ ของเราในฐานะและสิทธิ์ของเราในการที่จะเป็นเป็นเป็นมิตรกับทั้งสองฝ่าย
ถ้าบอกการเมืองที่เขาทะเลาะกันอยู่ขาใหญ่ทะเลาะกันอยู่ ผมประชุมกับสหรัฐและสหภาพยุโรปและจีนและทุกประเทศอยู่ประจำใน สี่ปีที่ในยี่สิบปีที่ผ่านมา เมสเสจที่ผมส่งให้สัญญาณที่ผมส่งให้สหรัฐก็คือ คุณมาถึงคุณบอกอินโดแปซิฟิก คุณมีอินโดแปซิฟิกเพื่อที่จะกีดกันจีนผมบอกถ้าคุณเริ่มต้นอย่างเงี้ยไม่มีใครร่วมกับคุณหรอก นะฮะถ้าคุณจะ ผมคุณบอกคุณกล่าวหาจีนว่าเขามีปัญหาเรื่องสิทธิละเมิดสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาผมว่าทำไมคุณไม่ไปที่ ดับเบิลยู ที โอ เขาก็ตอบผมไม่ได้นะ ไปสิ ดับเบิลยู ที โอ แล้วทำไมจนถึงวันนี้ยูไม่ยอมตั้งคนที่ไอ้ไอ้กรรมการอุทธรณ์ใน ดับเบิลยู ที โอ ทำให้พิจารณาคดีไม่ได้เลย เห็นไหมฮะ
คืออเมริกาเขาไม่เขาไม่ให้ความสำคัญกับกลไกระหว่างประเทศที่เขามีส่วนในการตั้งขึ้นมาด้วยนะ ถ้ามันไม่ถ้าไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์เขาไม่ใช่
ตราบตราบใด ถูกต้องนี่ไงมันคือผลประโยชน์ไงตราบใดที่ไม่ต้องไปยุ่งในฟอรัมที่เป็นพหุภาคี แต่ตัวเองทำแล้วมันเดินได้เนี่ยเขาก็จะเดินอย่างนั้น แต่ผมก็บอกเขาเลยอินโดแปซิฟิกของ you ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนวิธีไม่เปลี่ยน approach ไม่เปลี่ยนแนวทางที่อธิบายให้กับเพื่อนเนี่ยไม่มีใครร่วม ในขณะเดียวกันผมก็บอกจีนเหมือนกัน จีนเนี่ย Belt and Road ดีไหมดี แต่จะให้ส่งผลได้ดีที่สุด ประเทศทุกประเทศที่ Belt and Road ว่าหนึ่งแถบหนึ่งทางถนนเส้นทางอะไรเนี่ยต้องไปคุยกับเขา ต้องไปร่วมมือกับเขา ต้องทำให้แผนนี้เป็นแผนของภูมิภาคให้ได้ ไม่ใช่เป็นแผนของจีน นะครับ ซึ่งเขาก็เข้าใจนั้นจริงๆเนี่ยเราสามารถวางตัวเราเองให้อยู่ในสถานะ ของมิตรแท้ และอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกับเพื่อนได้ ไม่ว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ผมว่าโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไอ้ประเภทที่ต้องหงอต้องกลัวไม่ใช่ฮะ เราใช้หลักเหตุผลใช้หลักข้อตกลงระหว่างประเทศ
เรื่องนี้อย่างที่คุณเทพชัยพูดนะครับ เเราถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะวันนี้ประเทศไทยเนี่ย ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของของสังคมโลกแน่นอนหรือแม้กระทั่งในภูมิภาคอาเซียนนะครับ วันนี้มีเหตุการณ์หลายๆอย่าง ที่เราทราบดีว่าทำให้เกิดความซับซ้อนในเวทีโลกนะครับ ประเทศไทยเองเนี่ย พรรคเห็นว่าต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน มีแกนของยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่า เราจะเดินหน้าอย่างไรแล้วเมื่อเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะ มีแนวทางนะครับที่จะเดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทูต นะครับแต่ไม่เพียงการทูตนะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่า เรื่องของ เศรษฐกิจการค้าเผลอๆ มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ในในสิ่งซึ่งประเทศไทยจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับหลายๆประเทศในเวทีโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ตรงนี้เราวางแกนยังไงที่ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเรายึดถืออยู่บนแกนว่าเราเอาประเทศไทยเนี่ยแหละครับเป็นที่ตั้ง นะครับเราไม่ต้องไปฝักฝ่ายฝ่ายใดเพราะมันมันไม่เป็นประโยชน์อยู่แล้วเราเป็นประเทศเล็กต้องยอมรับนะครับแต่ขณะเดียวกัน เราก็ต้อง มีความสัมพันธ์ กับประเทศต่างๆประเทศคู่ค้าหลัก นะครับอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะซึ่งประเทศคู่ค้าหลักเราตรงๆสหรัฐกับจีนก็ตึงเครียดอยู่ นะครับอย่างนี้ เราก็ต้องมีแนวทางว่า เราจะบริหารจัดการตรงนี้อย่างไร นะครับเราคงไม่ใช่ว่าจะต้องบอกว่าอยู่ข้างไหน ชัดๆเป็นไปไม่ได้แล้วประเทศอย่างเรานะครับแต่ผมกลับมองว่าเราจะใช้ประโยชน์ จากสถานการณ์ เช่นนี้ที่กำลังเป็นอย่างไรให้ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยแล้วก็คนไทยทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องของการทูตซึ่งเป็นกระบวนการและเครื่องมือนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะ สร้างสิ่งที่เป็นโอกาสให้ประเทศ การทูตเพื่อการเศรษฐกิจในมุมมองของผมสำคัญมากนะครับ